ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า เมษายน พี่น้องแฟนมวยชาวไทยหรือชาวต่างชาติไม่เสียบัตรค่าบัตรผ่านประตูใดๆ
ต้องกินกับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มโค้กค่ะโค้ชเช
เอารัฐประชาชนจีนครับเมืองหลวงคือปักกิ่งครับเบจิง แหม่ เมืองเศรษฐกิจคือเซี่ยงไฮ้ครับไม่มีคำขวัญประเทศครับตุรกีโอ้ตุรกีกระโดด บทฤาษีบทยาฤาษีบทยาแก้ไอครับจังหวัด
กันไปเลย
แหมชิงเงินรางวัลห้าหมื่นนะครับชิงเงินรางวัลห้าหมื่นใครก็อยากได้ครับจังหวะนี้ครับโอ้โหครึ่งแสนครับเอาศอกครับ มิรานครับเข่าสายมิรานแล้วโอ้พลิกลงไปครับแหมควิดตุงครับหงทองถึงกับควิด สองทีไปก่อนมัดหนึ่งสองมาครับแม่หงทองครับเข่าซ้ายครับมิรานครับ พยายามไล่แขนครับพยายามยังไงดีครับ ทำอะไรได้ไหมครับ โอ้โหไม่ได้ครับศอกครับ งัดมาครับ โอ้กระโดดศอกครับแหม อ่ะแยกออกมากลางเวที
อ่าละค่ะทีบทำลายจังหวะไปค่ะมิราน นี่ค่ะเนื้อตัวดูดีทั้งคู่นะคะคู่นี้ อ่ะแทงซ้ายไปค่ะจากมิรานคืนด้วยหมัดอ้าวออกหมัดเป็นชุดทั้งคู่นะคะ อ่ะ วงในดูเหมือนจะทำอะไรกันไม่ได้ค่ะอาจารย์อุทัยโชติพรแยก
มาครับว่ากันไปที่กลางเวทีทีมมาครับหมัดซ้ายครับ ล็อกไว้ครับมิรานตีเข่าแหม่ศอกครับเข่าแล้วตามด้วยศอกอู้ศอกขวาครับแล้วตามด้วยเข่าครับมิรานครับแล้วหมดพลิกลงไปครับโอ้โหขวิดตุงลงไปกลิ้งหลุนหลุนกันเลยทีเดียวครับหงทอง
โอ้โหนี่เพิ่งยกที่สองนะคะทั้งคู่ไม่มีคำว่าออมแรงค่ะ โอ้ยเตะขึ้นสูงอีกแล้วค่ะ เอ้าพยายามจะรื้อสีบทยาอีกแล้วค่ะมิราน แม่โดนเตะก้านคอไปหลายครั้งแล้วนะคะหงทองแม่แต่คอทองแดงค่ะโค้ชเช
โอ้โห สมชื่อครับสมชื่อครับไปครับโอ้ศอกซ้ายครับมิลานครับขวานี้ไม่ถึงกับหงทอง เหมือนระบบการหายใจของหงทองจะเริ่มแปลกๆครับ แม่มาเป็นชุดหงทองครับมิรานล็อกไว้ ยังไงครับ เข่าซ้ายครับมิลานครับ บิดมา หงทองยังนิ่งอยู่ศอกขวาครับตีเข่าซ้ายแหมวงในมิลานได้ครับ วงในมิรานดีกว่าชัดเจนครับในจุดๆนี้
อ่ะ เอา ยังไงโอ้ยพยายามศอกกลับค่ะศอกกลับไม่โดนก็โอ้ยโดนลงโทษไปค่ะ เทล้มลงไปเลยค่ะหงทอง
มาครับเสืบเท้าเข้าหาหงทองครับโอ้เข้ามาเจอศอกครับ มิรานล็อกไว้ โอ้ศอกกลับครับมิลานเจอแข้งขวาหงทอง โอ้กระโดดเข่าลอยครับมิลานครับเข่าครับมิลานครับ บิดมาตีเข่าซ้ายครับมิลาน แล้วพลิกเอาศอกกลับมิลานครับโอ้โหมาเป็นชุดครับแม่คอมโบต่อเนื่องดีจริงๆครับมิลานครับช่วงปลายยกสองครับกระโดดเข่าลอยครับมิลาน บิดมาครับหงทอง แม่ครับ โอ้โห จัดจ้านครับรอยครับ
โอ้โห
แม่เข้มข้นเหลือเกินครับคนนี้ครับเอาละครับหมัดลำตัวครับหงทองครับมาครับบิดมาพลิกลงไปครับแม่นอนหงายครับแลวันครับลุกขึ้นมาก่อนครับยังสู้ได้อยู่ครับเข้ามาครับเอาศอกซ้ายครับมิลานครับเข่าครับมิลาน บิดมาตีเข่ามิลาน ยังไงดี เกมเลยครับหงทองครับหงทองเร่งเครื่องกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนครับมิลานครับมาครับโอ้โห ยังไงครับ ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกก่อน
เอาละค่ะ นี่ยกสามก็เริ่มเป่าปากแล้วค่ะทั้งคู่โอ้โหใช้แรงหนักไปทั้งคู่เลยค่ะ ยังไงพลิกไปพลิกมาพลิกมาแทง มิรานพลิกมาแทง
มาครับเดินเข้าหาครับหงทองเข้ามาครับ อัดลำตัวครับหงทองครับมิลานตีเขาครับ ล็อกไว้กดแขนไว้ตีเขาไปที่ กรรมการแยกมากรรมการอุทัยโชติอมพรครับ
อ่ะหงทองไม่ย่อท้อค่ะหงทองคอทองแดงค่ะโดนเตะก้านคอเป็นครั้งที่สี่หรือครั้งที่ห้านับไม่ถ้วนแล้วค่ะก็ยังทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ดึงมาครับหงทองเดินเข้ามาโอ้ยดักศอกครับมิลานสวยงาม
แม่
ล็อกแขนไว้ตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายสลัดออกมาครับหงทองเดินเข้าหา หมัดซ้ายลำตัวครับ มิลานตีเข่า ยังไง ยังไงเอาตีเข่ามาครับหงทองครับ กรรมการแยกออกมา
อ่ะ ทางด้านของ เจ้าหงทองนี่มีครูกบค่ะติวเข้มมาเลยส่วนทางด้านของมิรานนี่มีทั้งเฟอร์คานคาราแบ็กนะคะเจ้าแจ็ค ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยหรือว่าเฉลิมศักดิ์ศักดิ์เดชาค่ะแล้วก็มีก้าวหน้าพีเคแสนไทยมวยไทยยิมด้วย โอ้โหขนกันมาเต็ม stream เลยค่ะ
มาครับแหมต้องขนมาครับเพราะว่าชิงเงินถึงห้าหมื่นครับโอ้โหเอาระวังระวัง แหมครับ
วันนี้มันวันอะไรคะเนี่ยนักมวยอยากบินค่ะ
แหมครับเวทีอยู่ดีๆอยากลงจากเวทีซะอย่างนั้นครับ
โอ้โห
มาครับโอ้โหมันแลกแข้งแข้งแลกหมัดเอามา มาศอกอย่าหยุดครับ อย่าหยุดทำให้สิ้นสุดเสียงระฆังจังหวะนี้ มาครับเดินเข้าหาหงทองโอ้เตะไม่โดนครับมาล็อกไว้ครับมิราน เอาล้นล้นเชือกล้นเชือกล้นเชือก กรรมการแยกมาครับ
อ่ะเหลือสี่สิบวินาทีของยกที่สามค่ะ ยังไง แม่โอ้โหดึงมาแทงอีกแล้วค่ะมิราน โอ้โห เหมือนวงในนี่หงทองจะเสียเปรียบนะคะอ่ะแลกแข้งกันค่ะ หงทองไม่ย่อท้อ โอ้โหมีความอดทนอย่างดีเลยค่ะ
มาครับช่วงปลายของยกที่สามครับ โอ้โหครับ เดินเข้าหาครับเหียบมาครับดักศอกไว้ครับทางของมิรานครับเจอแข้งจากหงทองครับล็อกไว้ครับแหม่แล้วโหน ยังไงดี อืมกรรมการแยกมาครับที่กลางเวทีครับ แหม่ กรรมการแยกมา
อ่ะ มาค่ะโอ้ยแข้งจากมิรานแข้งจากมิราน ส่วนหงทองนี่มัดค่ะ โอ้โห ยังไงยังโอ้โหหงทองดึงมาแทง ได้ไปหนึ่งเข่าค่ะ
มาครับจังหวะนี้ครับโอแข้งซ้ายครับหมัดไม่ถึงครับมาครับ
อ่า
ดึงมาตีเขา เอามิดมา โอ้โหทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกก่อนฮะ ว่ากันไปที่กลางเวที
โอ้โหกลัวอาจารย์อุทัยจะเดินเข้าไปโดนเข่าเหลือเกินค่ะเมื่อกี้ โอ้ยกระโดดเตะโอ้โหหงทองไม่ได้เกรงไม่ได้กลัวค่ะ มีความทนซะอย่าง โอ้โห ไม่ยอมแพ้ค่ะ หงทองนี่เดินติดจรวดเข้าไปเลยค่ะ
มาครับทีดาวไว้ครับมิรานครับ แม่หงทองยังเดินบทเดินบี้ยังไม่ลดละครับมิรานใช้เกมแล้วโอ้แข้งซ้ายดักเจอแข้งคืน เดินขวา ยังไงดีครับมาครับ เข้ามาครับโอ้ย เข้ามาแล้วก็ล็อกไว้ครับ ล็อกไว้ล็อกไว้ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกก่อน
อ่ะ มาค่ะ นี่หงทองก็ยังเดินอย่างไม่ย่อท้อโอ้โห สองหน้าหงายเลยค่ะหงทอง แม่ศอกลูกนั้นสวยค่ะ เอาแต่พลิกกลับมาโดนเข่าของมิรานซะแล้ว
มาครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ ยังไงโอ้จะสอกกลับแต่ติดบังครับ มาครับ แหม่ล็อกอย่างเดียวครับกอดเผาเวลาครับจับตีเข่าหน่อย แหม่ถ้าเผาเวลาแบบนี้กรรมการต้องแยกครับ
เอา มิรานีเริ่มมองพี่เลี้ยงแล้วค่ะ แม่ ใครจะหมดก่อน อย่างที่โค้ชเชบอกอะค่ะ น้ำมันหมดก็เปลี่ยนเป็นเติมแก๊สแก๊สหมดก็เอาไปชาร์จไฟฟ้าค่ะ ยัง
สอง แหมได้แต่กอดครับ กอดแบบนี้มันกินเวลาไปเรื่อยครับ โอ้ อ่ะแยกมา
เอาละค่ะโอ้โหเดินเข้าไปโดนทีบเอ้าทีบ บาทาลูกพักโอ้ยหงทองไม่ท้อถอยหงทองคอทองแดง เอา โอ้โห ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ กรรมการแยกมาว่ากันที่กลางเวทีกันดีกว่า
อาทีบดักครับมิลานครับ จังหวะนี้ครับโดนถีบดักอีกแล้วถีบดักครับมิลานเดินสาวหมัดเข้าหาแต่ไม่โดนดีเอาเตะแข้งขวามาศอกกลับครับมิลานศอกมาครับหงทองเอา มา แม่รัดแน่นแบบนี้กรรมการต้องแยกก่อนครับ
อ่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เตะได้เตะไป ศอกได้ศอกไป หงทองทนได้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ หงทองคอทองแดงจริงๆ โอ้ย กรรมการ End of final round
รอการตัดสินอย่างเป็นทางการครับว่าจะออกที่ฝั่งไหนครับ
ขอพวงมาลัยให้นักมวยด้วยนะคะ ขอพวงมาลัยให้นักมวยหน่อยค่ะ
เอาละครับ อย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องรอรอพิธีการสักนิดหนึ่งครับรายใบคะแนนเราเก็บไว้แป๊บหนึ่งครับให้ได้ลุ้นสักนิดหนึ่งครับ เอาละครับณตอนนี้ ใบคะแนนอยู่ที่ผมนะครับ ผู้ชนะของคู่นี้จะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท And the scorecard in my hand, the winner of this fight will get the prize fifty thousand baht cash. Ladies and gentlemen, after five rounds of battle, we turn now to the judges' scorecard. All three judges have scored this contest in favor of your winner by unanimous decision. Blue corner, Miran. ก็แค่แสดงความยินดีครับกับมิรานครับ